ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ ความเป็นมาของ ผ้าอาบน้ำฝน มา พูดให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ผ้าที่อาตมาภาพถืออยู่นี้ก็คือผ้าอาบน้ำฝน เป็นผ้า ที่เรียกตาม พระธรรมวินัย เรียกว่า ผ้า วัสกะสาดก ก็คือผ้าอาบน้ำฝนนั่นเอง ผ้าอาบน้ำฝนความเป็นมา ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็คือ สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ ผ้าที่พระ จะใช้ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตก็คือ เป็นผ้านุ่งผ้าห่ม แล้วก็ผ้า สังฆติมีเพียงสามผืน ทีนี้การใช้สอยก็เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะว่า ในสมัยพุทธกาลนั้นหาผ้าได้ยาก ผ้าที่จะหามาได้ก็เป็นผ้า ห่อศพบ้างผ้าเปื้อนฝุ่นบ้างผ้าที่เขาทิ้งตามกองขยะบ้าง ก็ฝ่าจะหาได้ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบาก ในความเป็นมาของผ้า อาบน้ำฝน ก็มีเรื่อง เล่าอยู่ว่า นางวิสาขา ได้ทูลนิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉันภัตตาหาร ที่บ้านของนาง พอจัดภัตตาหารเสร็จแล้ว ก็ให้ คนใช้ ไปวัด เพื่อที่จะ ไปนิมนต์ พระ มาฉันภัตตาหารที่บ้าน แต่ปรากฏว่าพอคนใช้ไปวันนั้นเกิด ฝนตก บรรดาพระภิกษุทั้งหลายก็อาบน้ำฝน โดยไม่ได้นุ่งห่มอะไร สาวใช้มาเห็นอย่างนั้นก็คิดว่า ไม่มีพระอยู่ในวัด มีแต่พวกชีเปลือย ก็จึงไปบอกนางวิสาขา แต่นางวิสาขาเป็นผู้มีปัญญา ก็รู้ทันทีว่า ไม่ใช่ชีเปลือยหรอก พอฝนหายแล้วก็ให้คนใช้ไป อันนี้มนต์พระใหม่ ทีนี้ไปแล้วฝนหายแล้ว พระท่านก็นุ่งห่ม เรียบร้อยแล้ว ก็นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารที่บ้าน พอฉันเสร็จแล้วนางวิสาขาก็ทูลขอพรต่อพระพุทธเจ้าว่า ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนต่อ พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต ความเป็นมาของผ้าอาบน้ำฝนก็เริ่มจาก นางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้เป็นพระโสดาบัน ที่มีปัญญา ในการ ทูลขอพรต่อพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต ทีนี้การอนุญาตผ้าอาบน้ำฝนนะไม่ใช่ รับได้ตลอดทั้งปี พระพุทธองค์ก็ทรงบัญญัติว่า รับได้ตั้งแต่ แรม หนึ่งค่ำ เดือนเจ็ด จนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปด หลังจากนั้นแล้วไปแสวงหาไม่ได้ ในวันเข้าพรรษาก็เป็นโอกาสของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่จะได้ทำบุญประเภทนี้ก็คือถวายผ้าอาบน้ำฝนต่อ พระสงฆ์ตามวัดต่างๆอานิสงส์ของการถวายผ้าอาบน้ำฝน ก็มีว่าทำให้วรรณะผุดพอง วรรณะก็คือผิวพรรณของเรานั่นเอง มีความน่าดูน่ามอง นอกจากนั้นแล้ว ก็ทำให้ไม่ว่าจะเกิดในภพใดชาติใด ก็มีเครื่องนุ่งห่มอัน วิจิตรงดงาม แล้วก็เป็นคนที่มี สุขภาพดีเพราะว่า คน เราถ้ามีผ้านุ่งผ้าห่มดีแล้วเนี่ยก็จะกันแดดกันอารมณ์กันหนาวได้ ก็ทำให้ สุขภาพ ของตนเองนั้นดี ในประการต่อมาก็คือทำให้เป็นผู้ที่ มีความมั่งมี ในทรัพย์สินเงินทองมีความสมบูรณ์ในทรัพย์สินเงินทองไม่อัตคัด ขัดสน ประการต่อมาก็คือเป็น ที่รักของ คนทั้งหลาย เพราะว่าคนทำบุญ ก็คือเป็นคน ใจดีนั่นเอง ในประการต่อมาก็คือเป็นผู้ที่มีปัญญาแบบนางวิสาขาก็คือรู้จักทำบุญในการไหนควรทำและในการไหนไม่ควรทำแล้วก็ ในประการสุดท้ายก็คือที่สุดแล้วก็เข้าถึง มรรคผลนิพพานนั่นเอง นี่การทำบุญที่สุดแล้ว ก็เพื่อที่จะ หมดกิเลสในที่สุดนั่นเอง เมื่ออาตมาภาพก็ได้นำความเป็นมาของ ผ้า วัสกะสาดกหรือว่าผ้าอาบน้ำฝนมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อที่จะ หาวิธีการที่จะทำอย่างไรที่จะเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้กับตัวเราให้มากที่สุด เพราะการกระทำนั้นก็คือทำเพื่อตัวเรา ทำให้เราได้พบแต่สิ่งที่ดีที่งาม อาตมาภาพก็นำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังโยมอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปถวายผ้าอาบน้ำฝนต่อพระภิกษุสงฆ์ในวัดนั้นก็แล้วกัน วัดไหนก็ได้บุญเหมือนกันถวายผ้ารูปไหนก็ได้บุญเหมือนกัน เจริญพร